สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้บันทึกลับแดนสยามจะพาท่านมานะฮะที่สำนักนะฮะของคุณเณรแอร์หรือปู่เณรแอร์นะครับจอมขมังเวทนะครับจะมีพิธีปลุกเสกพลังพิธีต่างๆจะมีท่านฤาษียืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบพิธีแล้วแบบเร่งด่วนอัด วัตถุมงคลจะเป็นกุมารนะฮะกุมารที่ปลุกเสกอยู่นะที่ปู่ฤาษีท่านทำเป็นกุมารนะครับแล้วนี่จะเป็นมวลสารต่างๆเป็นสีผึ้งนะครับที่ เรียกว่าจอมขมังเวทบรรลือโลกทีเดียวนะครับนี่เดี๋ยวจะพาผู้ชมมาดูการประกอบพิธีต่างๆตรงนี้นะครับ
ได้ไหมนะ
โอเค
ไป
ที่
เอาไอ้
ก็ที่
สิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธา มาทักขิเน
ผมน้ำมนต์
คะเล aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo
sumuhutto
ca suyiṭṭhaṃ
brahmacārisu
kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. เอาออกมาเลย ออกมาให้ปู่เลยจัดการ
ผู้ชมครับก็มีหนังสือนะที่เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์นะครับของอิทธิต่างๆ ในเรื่องของแผ่นดินไทยเรานะครับที่จริงแล้วจะเป็นหนังสือใช่หรือไม่ใช่ไหมครับอันนี้บกเปลี่ยนเป็น
เป็นฤทธาเวช
ฤทธเวชนะฮะมาหน้าที่จะออกท่านบูชานะครับมีหลายรุ่นหลายแบบทีเดียวนะครับติดต่อได้นะครับจะมีเบอร์โทรขึ้นนะครับวันนี้หมดเวลาหมดนะครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
TTV New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081 103 0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th.